สวัสดียามมื้อเช้าครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ครับเช้ามื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งหมูน้อยนะครับ อยู่ซื่อๆมันก็แล่นออกมาจากคอกนะครับ มันมาเฮือนผมเลยนะครับ ตอนนี้มันกำลังกินอยู่นั่นนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ พี่น้องหมูน้อย คือว่าเพิ่นย้านรถเหยียบนะครับ แต่กี้มันมาวังหันมันมากินอยู่นี่นี่มันมากินอยู่เฮือนผม เพิ่นก็เลยไล่หลบกลับ ตอนนี้มันหลบหลบกลับแล้วนะครับ ก็ไปไล่หมูซอยกันปะเบิ่งเนี่ยไปไปวังหันนะมันมากินอยู่นี่ไสมันหลบไปหาแม่มันล่ะ
หุ่นบักเกอร์บ่ได้บักเกอร์น้ำเด้อ
เกออย่าไปเฮ็ดน้องได้เกอเบิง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 บักเกอไปเฮ็ดน้องเฮ็ดหยังอะมานี่ไสล่ะ อูดอูดยังเศร้าๆอยู่พี่น้องหันครับจักหน่อยกับเขาบ่ได้โตอ้วนหลาย มีหมูด่างครับ พี่น้องหมูด่างจักหน่อยกับเขาบ่ได้ดอกมันอ้วนนะเกิดมึงอย่าเฮ็ดน้องมึงกินหยังล่ะนี่อย่าเฮ็ดน้องได้นี่พี่น้องวังหันนะมันแล่นออกไปหากินเดี๋ยวมาลบมาขอกล่ะมันมืดนะครับ พี่น้องเพราะว่ากล้องผมมันบ่สามารถบันทึกความมืดได้ชัดเจน อันนี้สวนเพิ่นเพิ่นกำลังปลูกผักหอมบัวคันซั้นกลับไปบ้านผมเด้อพี่น้อง ผมกำลังนึ่งข้าวไว้ <coughs> บรรยากาศยามเช้า นี่ครับบ้านหลังเขียวๆนี่ล่ะเรือนผม เฮือนผมสิมีผักหลายขนาดพี่น้อง เบิ่งกล้วย ต้นกล้วยแล้วก็มีหัวสิงไคปลูกไว้เพื่อปรับสภาพหน้าดินบ่ให้ดินแห้งแล้งนะครับพี่น้อง ให้ดินมันมีความเขียวชอุ่ม ผักขาก็หลายหลาย บักม่วงเพิ่น <laughs> บักม่วงอกล่อง บ่แม่นแหมบักม่วงมันเขียวเสวย บักยุ่มก็มี โลนถิ่มสนั่นละพี่น้อง เบิ่งบักยุ่มเพิ่น บักยุ่มเต็มต้น บักยุ่มส้มเด้นี่ นี่เฮือนผม บักส้มผู้นี่ก็โลนถิ่มสนั่นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมันเน่า ฝนว่าแต่ฝนแหลกมามันก็เน่าล่ะ ที่ผมห่อไว้บางอันบางอันก็ห่อบ่อยู่นะครับพี่น้อง บางอันก็ห่อบ่อยู่ หนอนก็มาเจาะคือเก่า เต็มต้น บักส้มผู้ผมนะครับ โอ้ยดอกคูณ นี่กล้วยน้ำว้าต้นเฮือนผม หวีใหญ่ เครือใหญ่นะครับ เพราะว่าฝนแหลกมา มีแต่หัวนี่เราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์โดยการปลูกผักขา ผักชูรสนะครับ กล้วยไข่ก็มีนี่ แก้วมังกร ต้องปลูกให้เบิดนะครับพี่น้อง นี่ มีแต่ต้นกล้วย ตอนนี้ผมนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง ผมนึ่งข้าวไว้หัด เพราะว่ามื้อนี้ผมลุกสวยเติบ เฮือนผมสิเป็นบ้านสวนนะครับ เพราะว่าผมต้องสร้างขึ้นมาเอง มีบักส้มโอนำพี่น้อง เฮือนผมมีบักส้มโอนำ เต็มต้นคือกัน แต่ว่ามันหน่วยบ่บ่ใหญ่ดอก ว่าแต่เป็นได้ส่ำหนึ่งก็โลนปุกโลนนะครับ ทางนี้ก็สิเป็นพวกบักสีดา แอปเปิล อินทผลัม บักเงาะนะครับ หั้นพี่น้องบักส้มโอ นี่แบล็คเบอร์รี่กำลังงาม แต่กินบ่งามซ้ำ ดึงหญ้าออกก่อน เบิ่งแบล็คเบอร์รี่มีหนามนำ บักสีดา บักละมุดนะครับ หั้นก็สีดา นี่ เอากล้วยมาปลูกใหม่ นี่ก็ชมพู่ บักฮูด หลายครับหลาย บักเวอร์นะครับนี่ บ่แม่นบักนาวเด้อพี่น้อง บักเวอร์ หั้นก็กล้วยน้ำว้า มีแต่ผมนะครับ เอามาปลูกหลายๆ ตอนนี้บักม่วงก็เริ่มใหญ่เบิดแล้วนะครับ บักม่วงเขียวใหญ่ เบิ่งพี่น้องจะเทียบให้เบิ่ง มันหน่วยใหญ่แรงนะครับหน่วยนี้ มันเป็นหน่วยเดียว อีกหน่วยหนึ่งมันโลน ย่านมันผวนหลุดอยู่นี่ถ้าเป็นแนวนี้ เบิ่งมีแต่หน่วยบักใหญ่ ต้องห่อไว้บ่ห่อไว้มันสิอันนั้น นี่ เต็มต้น นี่ก็ดอกมีฮอดดอกกระเจียวครับพี่น้อง มีฮอดดอกกระเจียว หันมีแต่หน่วยบักม่วง ฟ้าลั่นก็กำลังเป็นดอก ฟ้าลั่นนี่ก็เป็นปีละสองเทื่อนะครับบางปีอันนี้มันกำลังเป็นปีแรกเด้นี่ครับพี่น้อง ฟ้าลั่นของผมปลูกไว้สองปีกำลังเป็นปีแรก ได้ถือว่าให้ผลผลิตเร็วอยู่นะครับ มาเบิ่งหน่วยอยู่นี่เบิ่งพี่น้อง หน่วยอยู่นี่ก็สิมี เฮ็ดหยังพ่อตา อืมหน่วยนี่ก็ นี่ นะครับ นี่บักม่วงแรด บักส้มผู้ก็บ่มีคนกินนะครับมันหลายหลายห้าต้นรวมทั้งเบิดอยู่บ้านสามต้นอยู่นาสองต้น คนบ่ค่อยกินละถ้ามีก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องอันนี้บักม่วงแรด บักม่วงเขียวเสวยต้นนี้เป็นจั่งใดเบิ่ง เดี๋ยวสิเอาไปกินอยู่สักมื้อ กล้วยก็กำลังงามนะครับพี่น้อง กล้วยก็กำลังงาม นี่หลายต้นอยู่ ห่อไว้นะครับบักม่วงมันเขียวเสวย เดี๋ยวมันเข้าแกนสิเอาไปกิน มีแต่กล้วยทั้งนั้นนะครับพี่น้องกำลังเช้าๆบรรยากาศบ้านหนองเสือก นะครับ อันนี้บักม่วงจักรพรรดิ โอ้ หน่วยก็ใหญ่ดีอยู่เลยล่ะพี่น้องคือแตกวะ แตกก็ต้องปิดไป มันแตกนะครับต้องปิดไป เบิ่งติพี่น้องมันเน่ามันแตก เดี๋ยวปิดไปกินเองก็ได้เบิ่งมันสิเป็นหน่วยม่วงๆบักม่วงจักรพรรดิ เห็นบ่ หน่วยม่วงๆแตกสิเบิดแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นปีแรก หันก็กล้วยอีก หลายครับหลายพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องรักษาสุขภาพดีๆครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับ